จ๊ะ นงผณีร้องไห้กลางเวทีหลังเกิดกระแสดราม่าหลังจากเกิดกระแสดราม่าระหว่างจ๊ะ นงผณีและตั๊กแตน ชลดาไปก่อนหน้านี้ ซึ่งเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่ขอญาติดีกันอีกต่อไป ล่าสุดค่ะทำเอาจ๊ะ นงผณีถึงกับร้องไห้กลางเวทีขณะที่กำลังแสดงที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีเหล่าบรรดาแดนเซอร์ค่ะเข้ามากอดปลอบให้กำลังใจ โดยจ๊ะนะคะได้กล่าวทางน้ำตาว่า วันนี้ทุกคนเดินมากอดจ๊ะแล้วพูดว่าเป็นกำลังใจให้จ๊ะนะจ๊ะขอบคุณทุกคน แล้วจ๊ะมีคำพูดอยู่คำเดียวว่า ใครทำอะไรขอให้มันได้อย่างนั้น และขอบคุณแทนเอมวิทวัฒน์เพื่อนของตนเองด้วย พร้อมกับยืนยันอีกครั้งว่าใครทำอะไรขอให้มันได้อย่างนั้น แถมสาวจ๊ะใครยังพูดติดตลกอีกว่าวันนี้เพลงชื่อโอเคนะคะ แต่วันนี้ไม่โอเค ซึ่งตลอดทั้งคลิปนะคะแฟนคลับต่างส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจจ๊ะกันแบบสุดเสียง เรียกว่าได้รับกำลังใจกันแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวค่ะ เอาเป็นว่าเราไปฟังคลิปเต็มๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ฟังจ้านะ ที่รักฟังจ้านะ ที่รักฟังจ้านะ ที่รัก โอเค โอเค ที่รักฟังจ้านะ วันนี้ทุกคนมากอดจ้าแล้วพูดกับจ้า แล้วพูดกับจ้าว่าเป็นกำลังใจให้จ้า ที่รักคะจะพูดตรงๆนะคะ จะพูดตรงๆนะคะ จะขอบคุณ ทุกคน ที่รักครับ ที่รัก ฟังจ้านะ วันนี้ ทุกคนมาดูจ้ามากอดจ้าและให้กำลังใจจ้า แต่ขอบคุณมากๆแล้วจ้าก็มีคำพูดอยู่คำเดียวว่า ใครทำยังไงขอให้มันได้อย่างนั้นนะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เป็นกำลังใจไปให้กับเอมด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆนะคะยืนยันคำเดียวว่า ใครทำยังไงขอให้ได้อย่างนั้นแค่นั้นพอนะ วันนี้เพลงชื่อว่าโอเคนะคะแต่วันนี้ ไม่โอเค เอาละ
พี่โจร้องให้หน่อยจัง
โอ้ไม่ โอเคนะคะ
ทำเอาสาวจ๊ะถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะหลังจากได้รับกำลังใจจากแฟนคลับนะคะพร้อมกับบอกว่าใครทำอะไรก็ขอให้มันได้อย่างนั้นค่ะ